มาดูเกี่ยวกับกรณีของการปักหมุดชั่วคราวในหลักเขตที่ 42 ถึง 47 กันบ้างนะคะ ก็เดินหน้าค่ะในการปักปันเขตแดนระหว่างไทยแล้วก็กัมพูชา เมื่อวานนี้ก็มีการประชุมกันประชุมกว่า 7 ชั่วโมงเลยทีเดียวนะคะ ส่วนวันนี้ลงพื้นที่โดยการใช้การบินโดรนค่ะ เพื่อที่จะสำรวจพื้นที่ในแนวปักหมุดชั่วคราวตามแนวอ้างสิทธิ์นะคะ ทั้ง 3 ช่วงหลักเขตด้วยกันของทางคณะผู้สังเกตการณ์แล้วก็ผู้ช่วยทูตทหาร 17 ประเทศที่ลงพื้นที่ไปที่บ้านหนองจานแล้วก็บ้านหนองยาแก้วที่จังหวัดสระแก้วนะคะ ก็มีการร่วมสังเกตการณ์ด้วยค่ะ ชุดสำรวจปักหมุดชั่วคราวร่วมไทยและกัมพูชาเริ่มปฏิบัติการสำคัญตามแผนงานที่ได้ตกลงร่วมกันเอาไว้ มีการใช้การบินโดรนนะคะ เพื่อที่จะวางภาพถ่ายทางอากาศ แล้วก็กำหนดพิกัดนำไปสู่การเดินสำรวจร่วม แล้วก็ปักหมุดเขตแดนชั่วคราวในพื้นที่ตามแนวอ้างสิทธิ์ของทั้งสองประเทศ แผนการปฏิบัติการร่วมกันนี้ก็เริ่มต้นนะคะ จากการบินโดรนสำรวจแล้วก็กำหนดพิกัดในพื้นที่บ้านหนองยาแก้ว แล้วก็บ้านหนองจานที่จังหวัดสระแก้ว โดยทั้งสองฝ่ายให้ความตกลงร่วมกันว่าจะเริ่มปักหมุดชั่วคราว ตามแนวเส้นที่อ้างสิทธิ์นะคะหรือว่า TI โดยแบ่งการดำเนินงานออกเป็น 3 ช่วงหลักๆด้วยกันนะคะ ได้แก่ช่วงที่ 1 คือหลักเขตที่ 42 ถึง 43 ช่วงที่ 2 หลักเขตที่ 43 ถึง 46 และช่วงที่ 3 คือหลักเขตที่ 46 ถึง 47 ค่ะ ซึ่งก็ได้เริ่มปฏิบัติการในการสำรวจบันทึกภาพถ่ายทางอากาศด้วยโดรนบริเวณหลักเขตที่ 42 เพื่อเป็นการกำหนดพิกัดสำหรับการดำเนินงานต่อไปด้วยค่ะ
ในขณะที่คณะทูตทหารต่างประเทศนะคะประจำประเทศไทยจาก 17 ประเทศทั้งหมด 20 คนคุณผู้ชมวันนี้มาสังเกตการณ์ด้วยนะคะก็จะมีการฟังคำบรรยายเกี่ยวกับสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาในพื้นที่สระแก้วแล้วก็ภาพรวมสถานการณ์ชายแดนที่มีการปฏิบัติการกวาดล้างทุ่นระเบิดร่วมกันกับไทยแล้วก็กัมพูชาเนี่ยแหละค่ะการปราบปรามสแกมเมอร์ในพื้นที่ปอยเปตประเทศกัมพูชาการจัดการพื้นที่ชายแดนบริเวณบ้านหนองจานแล้วก็หนองยะแก้วรวมถึงการกำหนดเขตแดนหลักฐานเขตแดนชั่วคราวแล้วก็การละเมิดข้อตกลงหยุดยิงของฝ่ายกัมพูชาค่ะ
ค่ะ
ซึ่งไฮไลท์สำคัญนะคะข้อมูลในการบรรยายสรุปครั้งนี้มีการพูดถึงมาตรการปราบปรามสแกมเมอร์เรื่องของการปิดด่านมีการติดตั้งลวดหนามป้องกันการลักลอบข้ามพรมแดนในพื้นที่เสี่ยงทางตำบลป่าไร่นะคะตำบลท่าข้ามอำเภออรัญญประเทศนะคะอยู่ที่สระแก้วค่ะตามแนวคลองลึกแล้วก็คลองพรหมโหดระยะทางนะคะประมาณ 16.1 กิโลเมตรรวมไปถึงจุดเสี่ยงอื่นๆตามแนวคลองอีกประมาณ 1.4 กิโลเมตรเพื่อที่จะ ป้องกันการลักลอบข้ามพรมแดนทั้งนี้นะคะก็พบค่ะว่าในช่วงที่ผ่านมายังคงมีคนไทยลักลอบข้ามพรมแดนเพื่อเข้าร่วมขบวนการสแกมเมอร์แล้วก็คอลเซ็นเตอร์ลักษณะส่วนใหญ่เป็นเหมือนประมาณว่าไปเปิดบัญชีม้านะคะ
ค่ะ
นอกจากนี้ค่ะก็ยังมีการบรรยายการจัดการปัญหาชายแดนบริเวณบ้านหนองจานแล้วก็หนองหญ้าแก้วซึ่งได้ดำเนินการตามขั้นตอนนะคะเรื่องของการสร้างความปลอดภัยและความมั่นคงให้กับประชาชนทั้งการเร่งปฏิบัติการกวาดล้างทุ่นระเบิดในพื้นที่พิพาทเพื่อให้เกิดความปลอดภัย 100% นะคะแล้วก็ส่งมอบพื้นที่ให้กับประชาชนพร้อมฟื้นฟูสิทธินะคะสิทธิ์ต่างๆที่ดินต่างๆหลังจากที่มีการเก็บกู้ทุ่นระเบิดเสร็จสิ้นแล้วเพื่อให้ชาวบ้านกลับไปทำการเกษตรรวมไปถึงไปตั้งถิ่นฐานได้อย่างปลอดภัยซึ่งปัจจุบันนี้นะคะก็มอบคืนไปแล้วนะคะมีที่บ้านหนองจานนะคะบ้านหนองหญ้าแก้วนะคะ2หลังคาเรือน28ไร่ส่วนหนองจานเนี่ย4หลังคาเรือนประมาณ47ไร่ด้วยกันนะคะตอนนี้ก็เร่งรัดแล้วคุณผู้ชม
อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม
ออกโฉนดที่ดินให้กับชาวบ้านที่เขายังไม่ได้รับโฉนดค่ะ
ค่ะ นี่นะคะส่วนการดำเนินการในพื้นที่อ้างสิทธิ์ฝ่ายไทยจะยังไม่ดำเนินการใดๆหากยังไม่มีข้อตกลงร่วมกันอย่างเป็นทางการแล้วก็ยืนยันค่ะว่าเราจะยึดมั่นในหลักการนี้อย่างเคร่งครัดเลยจนกว่าการเจรจาแล้วก็ข้อตกลงต่างๆจะบรรลุผลสำเร็จเพื่อเป็นการยืนยันว่าเราเคารพถึงข้อตกลงปฏิญญาสันติภาพแล้วก็หลีกเลี่ยงการกระทำที่นำไปสู่ความตึงเครียดนะคะอองขออนุญาตอัปเดตสักนิดนึงนะคะเพราะว่า
อืม ค่ะ
ในการลงพื้นที่มีทางคณะผู้สังเกตการณ์อาเซียน AOT นั้นลงพื้นที่ไปด้วยโดยทางกัมพูชานั้นเขาอ้างบอกว่านะคะนำคณะ AOT ลงพื้นที่แต่ว่าได้ยินเสียงระเบิดจากฝั่งไทย
อ่า
ต้องยกเลิกภารกิจนะคะล่าสุดค่ะทั้งท่านนาวาเอกธรรมนูญวรรณาผู้บังคับการหน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินตราดท่านออกมาเลยนะคะบอกว่าตนเองนั้นอยู่ในพื้นที่ตอนเกิดเหตุเนื่องจากว่าไปตรวจพื้นที่เพื่อคุ้มกันการเก็บกู้ทุ่นระเบิดที่บ้านชำรากอำเภอชำราบจังหวัดตราดซึ่งในระหว่างการตรวจพื้นที่ที่มีการรวมกลุ่มการของคนในกัมพูชาในพื้นที่เป็นฐานของเขาประมาณ30นายใส่หมวกสีฟ้าจึงนำกล้องส่องทางไกลส่องดูพร้อมกับใช้โดรนบินเพื่อไทยถ่ายภาพระยะไกลจากนั้นก็มีเสียงระเบิดเกิดขึ้นท่านบอกว่าสรุปว่าเป็นการสร้างสถานการณ์นำคนมาใส่หมวกสีฟ้ามารวมตัวกันที่ฐานปฏิบัติการของเขาแล้วก็จุดประทัดมีเสียงดังแล้วไปให้ข่าวว่าทหารไทยโยนระเบิดใส่นะคะนี่ท่านออกมาชี้แจงแล้วค่ะเกี่ยวกับกรณีนี้ค่ะ
อืม